ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีพี่ๆทุกท่านและก็คุณลูกค้าทุกท่านนะครับผมใครที่เห็นคลิปนี้แล้วอยากได้คาดฟันฉลามไปไว้ใช้งานนะครับผม ขุดถางหญ้านะครับผมในตัวเดียวนะฮะตัวนี้เป็นเหล็กแมงกานิสนะครับผมสันหนาอยู่ที่ 5-6 มิลเลยทีเดียวนะครับผมเป็นคาดฟันฉลาม 7 ฟันนะครับตัวนี้นะฮะผมนำไปต่อด้ามเองนะครับผมจากปกติ 1 หัวแบบนี้นะครับผม 1 หัวแบบนี้ 490 บาท วันนี้ลดล้างสต็อกนะครับผม100 ชิ้นเท่านั้น หัวละ 200 จัดส่งฟรีนะครับผมพี่ๆท่านไหนสนใจนะผม inbox เข้ามาได้เลย หรือพิมพ์ 1 ใต้คลิปนะครับผมมีแอดมินตอบ 24 ชั่วโมงนะครับผม100 หัวเท่านั้นนะผม100 หัวเท่านั้นนะครับผมจัดส่งฟรีหัวละ 200 บาทนะครับผมเก็บเงินปลายทางหน้าบ้านคุณพี่ๆนะครับผมนี่นะฮะ มาชมรายละเอียดกันนะผมตัวนี้เป็นคาดฟันฉลามรุ่นใหญ่ big big jumbo นะครับผมสันหนา5มิลนะครับผมตัวนี้ฟันฉลามของเขา7ฟันนะครับผมนี่นะฮะ200 บาทนะครับผมเก็บเงินปลายทางจัดส่งฟรีนะครับผมใครที่ต้องการนะครับผมเอาไปไว้ใช้งานนะครับผมนะฮะทำไร่ทำสวนนะครับผมคาดพวกปุ๋ยหมักนะครับผมตัวนี้นะฮะผมจัดส่งฟรีถึงหน้าบ้านใครสนใจกด1ใต้คลิปเลยนะครับผมสวัสดีครับ